การเงินดีชีวิตดีกับ Thairath Money วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะถ้าเรามีเงินเนี่ยเราจะออมเป็นเงินสดหรือจะไปลงทุนทองหรืออะไรกันดีครับ การออมทองหรือออมทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจผันผวนแล้วก็เกิดภาวะเงินเฟ้อเพราะราคาทองมักจะขึ้นสวนทางกับค่าเงินครับ ข้อดีของการออมทองคือป้องกันเงินเฟ้อได้ดีเมื่อต้นทุนสินค้าและบริการสูงขึ้น เงินมันมีมูลค่าลดลงราคาทองมักปรับตัวสูงขึ้นทำให้ช่วยรักษามูลค่าทรัพย์สินในระยะยาวครับและทองเป็นมูลค่าที่คงทนเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยใช้เป็นสินทรัพย์สำรองยามฉุกเฉินได้ไม่มีความเสื่อมสภาพแม้จะเก็บไว้นานแต่ข้อเสียก็มีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่มีข้อเสียคือมันไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเงินปันผล ราคาผันผวนสูงโดยราคาทองถูกกำหนดจากตลาดโลกก็เลยขึ้นลงได้ตลอดเวลา และมีต้นทุนแฝงในการซื้อขายครับ เช่นซื้อทองคำแท่งหรือรูปพรรณก็จะมีค่ากำเหน็จและค่าธรรมเนียมในการขายคืนและไม่สะดวกในการใช้จ่ายคือไม่สามารถจะนำมาใช้ซื้อหรือชำระแทนเงินได้โดยตรงต้องแปลงเป็นเงินสดซะก่อน ส่วนการออมเงินล่ะ ออมเงินก็คือการที่เราเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากทั่วไปเป็นวิธีที่เข้าถึงง่าย เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่ามีความคล่องตัวสูงสภาพคล่องสูงครับ ข้อดีคือใช้จ่ายโอนเงินได้ทันทีไม่ต้องแลกเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์อื่นสามารถเลือกฝากในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงได้เพื่อให้เงินงอกเงย สามารถวางแผนการเงินได้เช่นออมเพื่อเป้าหมายออมไว้ลงทุนหรือว่าวางแผนใช้จ่ายข้อเสียของการออมเป็นเงินสดหรือว่าเงินในบัญชีก็คือผลตอบแทนต่ำกว่าการลงทุนประเภทอื่นเพราะว่า ดอกเบี้ยเงินดอกเบี้ยเงินฝากประจำมักจะต่ำครับแล้วก็ต่ำกว่าการออมทองเพราะว่าเงินเนี่ยมันมีอัตราเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่สำคัญคือคุณต้องมีวินัยในการออม โดยการเก็บเงินในบัญชีใช้จ่ายประจำอาจทำให้คุณเผลอหรือมีความจำเป็นต้องเอาเงินส่วนนั้นมาใช้มาใช้จ่ายนั่นเองดังนั้นต้องจัดการแยกอย่างเป็นระบบครับ ท้ายที่สุดแล้วจะออมทองหรือว่าออมเงินอันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมหรือจริงๆอาจจะวางแผนไปควบคู่กันไปก็ได้เหมือนกันก็อยู่ที่ความสบายใจและความเสี่ยงที่คุณรับได้นั่นเอง Thairath Money โรดโชว์ สองพันยี่สิบห้า เสิร์ฟความรู้การเงินสี่ภาคทั่วไทยวันนี้ยังมีอีกวันนะคุณผู้ชมชาวหาดใหญ่สงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยไปเจอกันได้ครับ แล้วก็ยังมีวันนี้อีกวันหนึ่งรวมไปถึงจะไปปิดท้ายที่กรุงเทพ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองโดยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็จัดการการเงินให้อยู่หมัดได้ครับกับโรดโชว์การเงินสุดปังจะพาคุณเข้าใจเรื่องเงินแบบไม่เครียดสนุกและใช้ได้จริงกับกูรูและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังโดยวันนี้ครับใครไปที่เซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเตรียมเจอได้เลยกับคุณนาโอมิฟิโนมินาและคุณน้ำธนทรจากเพจน้ำไฟแนนซ์นะครับที่ลานชั้นห้าเซ็นทรัลหาดใหญ่และพี่เบิร์ดณัฐพงษ์มัวหมัดไปด้วยครับ